ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่เป็นเจ้าภาพจองผ้าไตรตอนนี้นับคร่าวๆนะประมาณสองร้อยกว่าไตรนะสองร้อยกว่าไตรแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ร่วมเป็นเจ้าภาพจองผ้าไตรนะการถวายผ้าไตรเท่ากับการได้บวชพระนะตามหลักพระพุทธศาสนาคือการถวายผ้าไตรหนึ่งผืนเท่ากับบวชพระหนึ่งองค์เพราะการบวชพระอุปสมบทนั้นต้องใช้ผ้าไตรผ้าไตรคือการอุปสมบทเป็นของพระสงฆ์ดังนั้นการถวายผ้าไตรถือว่าเป็นการได้บวชพระหนึ่งองค์ท่านใดที่ยังไม่ได้
น้องเหนียใส่เป็นพอเลยดิน้องเหนีย น้องเหนียเรา
จองผ้าไตรเนาะก็ เรียนเชิญนะครับแจ้งความประสงค์ได้
ถ่ายวิดีโอเจ้ ไลฟ์สดบ่มีเน็ต
ไตรละสามร้อยบาทนะครับ
อ่า ถ่ายวิดีโอไปลงทีหลัง
ตอนนี้ คุณวรรณการแช่กาเนาะก็มาร่วมจองผ้าไตรหนึ่งไตรสามร้อยบาทอนุโมทนาบุญกับคุณวรรณการแช่กลางและครอบครัวลูกๆนะที่ ร่วมจองผ้าไตร
เอาสาธุเด้อเด้อเต่าเอ้ย
บูชาผ้าไตร หนึ่งไตรสามร้อยบาทนะครับผม อนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ โอเคขอบคุณเป็นอย่างสูงนะมาร่วมช่วยกันการทำบุญนั้นเรามีจิตศรัทธาเราก็ตั้งใจมีจิตศรัทธาการทำบุญนั้นเราไม่บังคับกันนะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
อันนี้ครอบครัว ครอบครัวเต่า
การทำบุญก็เหมือนเก็บตังค์นะเก็บทีละน้อยเก็บทีละร้อยเก็บทุกวันเนาะการทำบุญเช่นกันกับทุกทำบุญทุกวัน
อ่า
ก็ได้หลายกองบุญนะเป็นการสะสม
ทำไมคะ มาทำบุญเหรอคะ
บุญบารมีสร้างบารมีที่วัดวัดบิดของเราเองก็เปิดให้พี่น้องเราสะสมเสบียงบุญสร้างบุญร่วมกับวัดวัดบิดเนาะในการสร้างอุโบสถสร้างอุโบสถซึ่งศาลาการประเรียนด้านหน้าทุกท่านก็ได้สร้างเสร็จไปแล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออสาธุด้วยนะคะ เอาน้องอุ้มเราตัวนี้ อุ้มมาใส่บาตรค่ะสาธุด้วยนะคะน้องอุ้ม
นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ความสวยงามใช้ประโยชน์ทุกท่านก็ได้เห็นกิจกรรมต่างๆของวัดเราก็ดีทางหน่วยงานอื่นก็ดีได้มาขออนุญาตใช้ศาลาการประเรียนหลังใหม่ของเรารวมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาก็มาใช้ศาลาการประเรียน หลังใหม่ของเราซึ่งเกิดจากเกิดขึ้นได้เพราะน้ำพักน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องเราจากแรงศรัทธาของพี่น้องเราที่ช่วยกันบริจาคสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยายก็ใส่เข้าไปพอ
ถือว่าพร้อมที่จะใช้งานนะตอนนี้พร้อมที่ใช้งานต่อไปจุดประสงค์หลักของเราตอนนี้คือการสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ของเราเพื่อให้เสร็จ
น้องหมาก็อยากได้บุญ
ตามที่ได้ปรึกษากับท่านกรรมการวัดเราอยากให้เสร็จทัน ถ้าเป็นไปได้ ฝังทองปิดทองฝังลูกนิมิตนั้นอยากให้เสร็จทันปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะมีการจัดงานเพื่อสวนโลกขึ้นที่ตำบลเทพาลัย การจัดงานเพื่อสวนโลกที่ตำบลเทพาลัยตอนนี้ขออนุบุญกับคุณบรรพตปัญญากับครอบครัวได้จองผ้าไตรไว้เก้าไตรเนาะเก้าไตรขอพัฒนาบุญกับครอบครัวคุณบรรพตเนาะขอให้ที่การงานมีความเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขึ้นเนาะรับเหมาก่อสร้างหน่วยงานเยอะๆตอนนี้ก็ทำไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมเพราะแรงศรัทธากับวัดฮะตอนนี้ได้ทราบว่าวัดเขาขอวัดทางเทพาลัยวัดวัดหลายๆวัดครับผม ครับผมครับก็ทางบรรพตปัญญานี่นะครับ